สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายรถเล็กนะคะ ของ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรีวิวรถนะคะ สี่ ประตูยกสูงเกรด lda นะคะ ก็แนะนำสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชายนะคะ ที่นิยมหรือว่าอยากจะใช้เกียร์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่ารุ่นนี้เขามีอะไรอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นรถที่เหมียวมารีวิวให้ชมกันวันนี้นะคะ จะเป็น สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด lda นะคะ เกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัตินะคะ สำหรับเกรด lda เกียร์อัตโนมัติเนี่ยเพิ่งจะเพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดิมทีจะมีเพียงเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะคะ เดี๋ยวมาชมรถกันเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นกระจังหน้าแบบสองชั้นนะคะ จะเป็นโครเมียมตัดสีเทานะคะ คือลักษณะของเขาที่แตกต่างจากตัวเดิมเนี่ย ตัวนี้เขี้ยวก็จะสั้นลงนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu นะ สีโครเมียมแบบนี้เลย มาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ นะคะ สวยงามมากเลย ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนของการจัดวางตำแหน่งนะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็จะได้เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ นี้นะคะ ถ้าเป็นตัว Highlander นะคะ ลักษณะการจัดวางของไฟก็จะเป็น แนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของก้านปัดน้ำฝนนะคะทางนี้จะย้อนนิดนึงเดี๋ยวกลับมาทางด้านนี้นะคะ ก้านปัดน้ำฝนนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะแตกต่างจากตัว Z นะคะ จะเป็นแบบที่ใช้งานง่ายนะ สามารถจับยกได้เลยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูขนาด ซีรีส์ยางกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กติดกับรถ จากโรงงานมาจะเป็นขนาดขอบ สิบแปด นะคะ หรือ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางแท้บริสโตนนะคะ ขนาดซีรีส์ยางนะคะ สองห้าห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะ มาดูในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ คอยสปริงนะคะ เสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนะคะ มาพร้อมแชสซีขนาดใหญ่นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถสี่ประตู Highlander นะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นราคาประหยัดสำหรับ Highlander สี่ประตูของเรานะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ จะมีลักษณะเป็นแหนบจะเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ มาพร้อมแชสซีขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน นะคะ มาดูทางด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายที่สวยงามแบบนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีตัวกันชนท้ายนะคะ เป็นแบบ built-in ติดมาให้กับรถเลยแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ บนหัวเก๋งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นแบบ เดิมๆนะคะ ที่ลงจากเทรลเลอร์จากโรงงานเลยนะคะ เมื่อสัญญาผ่านนะคะ เมื่อลูกค้าพร้อมแล้วก็ จะนำรถไปตกแต่งอุปกรณ์นะคะ ที่เรามี แถมให้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นกระบะติดฟิล์มติดกันสาดนะ ของแถมพื้นฐานนี้มีให้ครบเลยนะคะ ก็ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านไหนนะ สามารถ สอบถามหรือทักกันมา สอบถามได้เลยนะคะ ก็ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นกันภายในรถนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะคะ แต่ว่าจะยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพามาชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ แผงข้างประตูนะคะ จะเป็นลักษณะพลาสติกแข็งนะคะ พลาสติกแข็งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ สีเทา อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกซ้ายซ้ายขวานะคะ L ซ้าย R ขวาตรงนี้นะคะ มีปุ่มล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสำหรับเเลื่อนกระจกคู่หน้านะคะ แล้วก็สำหรับเลื่อนกระจกคู่หลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำอเนกประสงค์ ตรงนี้สามารถวางขวดลิตรได้เลยนะคะ อืม ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมพวงมาลัยทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็สามารถ ปรับระดับได้ถึงสี่ระดับก็คือขึ้นลงได้เข้าออกได้ แล้วก็จะมี ตัวล็อกอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ A off จะเป็น ช่วยระบบช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเวลาที่จอดติดไฟแดงนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดได้ด้วยนะคะ ระบบป้องกันการเลื่อนไถลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นปุ่มปรับระดับไฟสูงต่ำเวลากลางคืนที่บรรทุกของหนักนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ที่เป็นรูปรถก็จะเป็น ตำแหน่งที่ใช้เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ขวากันก็จะเป็นรูปถังน้ำมันนะคะสำหรับเปิดถังน้ำมันเวลาเราจอดเติมน้ำมันตามปั๊ม ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ด้านล่างก็ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ก็จะมีเพียงสองตำแหน่งขวาสุดก็ จะเป็นสำหรับเหยียบคันเร่ง แล้วก็ซ้ายก็จะเป็นเหยียบเบรกนั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะเป็นสำหรับเสียบกุญแจไขนะคะในหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบเสริมแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบเอ่อออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันนะคะ มีมาให้ครบเซตเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเหมียวพาเพื่อนๆขึ้นมานั่งบนรถให้เห็นใกล้ๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน้าจอสัมผัสนะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ที่จะทำงานคู่กันนะคะ ในการออกแบบนะคะ แอร์ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะคะ เพียง สาม ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็คือปรับตำแหน่งแอร์เนาะ ตรงกลางก็จะเป็นพัดลมแอร์ แล้วก็ ที่มีสีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ระบบขึ้นเขาลงเขา ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็คือตำแหน่งเกียร์ออโต้นะคะ พี อาร์ เอ็น ดี นะคะ สำหรับเกียร์อัตโนมัติของ Isuzu ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้นะคะ เพื่อนๆเห็นตำแหน่งบวกลบเนาะ ตรงนี้สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ นะคะ เบรกมือนะคะ อ่ะตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ ใช้งานเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถเสียบอะแดปเตอร์แปลงเพิ่มได้นะคะ ใช้งาน โทรศัพท์ไร้ตัวนะคะ ที่จะเป็นสามเหลี่ยมสีแดง อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันนะคะ อ่าที่ประตูนะคะจะมีปุ่มล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ ทางซ้ายและขวาเลยนะคะ เวลาที่เปิดใช้งานแล้วจะเปิดจากคนที่อยู่ข้างในไม่ได้นะ อย่าลืมคืนค่านะคะ ที่นั่งด้านหลังก็สามารถ ยกขึ้นได้เหมือนกันนะคะ มันมันจะมีสายให้ดึงตรงเนี้ย ดึงลงไปหน่อยนึงแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ เบาะก็พับได้นะคะ การใช้งานก็คือดึงตรงนี้นะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็ที่ประตูนะคะก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าชิลล็อกตรงนี้นะคะ จะมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานก็คือกดปุ่มสีดำลงมาใช่ไหมคะ คนข้างในจะไม่สามารถเปิดประตูรถได้ต้องเปิดจากคนที่อยู่ข้างนอกก็เป็นการล็อกหรือป้องกันเด็กตกรถนั่นเอง จะมีทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ เวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วก็อย่าลืมคืนค่านะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาเปิดประตูรถไม่ได้ ตรงนี้ที่จับนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ ตรงนี้ แต่ว่าสำหรับในรุ่น lda นะคะ เขาจะยังไม่มีแอร์หลังมาให้นะคะ จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะ ในส่วนของเบาะนั่งนะคะ ก็จะเป็นเบาะนั่งสีดำนะคะ ลวดลายใหม่นะคะ จะเป็นแบบเกรดอย่างดีก็คือเบาะนั่งเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนั่นเองนะคะ มิติกระบะด้านหลังนะคะ ก็กว้าง คือห้องโดยสารนี้ก็คือจะเท่ากันทุกเกรดในส่วนของสี่ประตูนะคะ นะคะ ก็ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถสี่ประตูยกสูงนะคะ แบบราคาประหยัดราคาเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกแล้วนะคะ สำหรับราคานะคะ เกียร์อัตโนมัติจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม แล้วก็สีเทานะคะ ในส่วนของสีขาวมุกนะคะ ราคาจะพิเศษขึ้นมาหน่อย ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ Highlander เขาก็จะ built-in มาพร้อมบันไดข้างตรงนี้อย่างนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สี่ ประตูยกสูงเกรด lda เกียร์ออโต้ที่เหมียวพามาชมวันนี้นะคะ ก็แนะนำสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถเกียร์อัตโนมัตินะคะ ที่ชื่นชอบ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นราคาประหยัด แล้วก็ฝากไปสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถ Isuzu ใช้งานนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าทักเข้ามาสอบถามเหมียวได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ สาขา อีซูซุของเราเป็นสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อนะคะ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะคะ ทางช่อง YouTube ใช้ชื่อเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์แล้วก็ ทางเพจนะคะ ก็จะเป็นชื่อเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพามาชมรถสวยๆนะคะ วันนี้บ๊ายบาย